สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิทธินัทฉิมพิวัฒน์ค่ะ เป็นพิธีกรและตากล้องของเรา นางสาว Butsakan Nuankaew ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความคิดเห็นของเพื่อนๆที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ เชิญชมกันได้เลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนะคะ
อยากค่ะ
อยากค่ะ
อยากครับ อยากไปครับ
อยากครับ
อยากครับผม
ก็ถ้ามีโอกาสได้ก็อยากจะไปครับ
อยากครับ
อยากครับ
อยากไปครับ
อยากค่ะ
อยากไปอังกฤษครับ ผมอยากไปลอนดอนเหนือครับ มีสโมสรฟุตบอลที่ผมชอบอยู่
อยากไปเอเชียเนี่ยค่ะ เพราะว่าก็คิดว่ามันไม่ได้อยู่ไกลจากที่ที่เราอยู่ปัจจุบันเกินไป แล้วก็อาจจะได้เรียนรู้และสามารถเอาไว้ใช้เวลาเรากลับมาได้ดีกว่าการที่เราไปทวีปอื่นค่ะ
ออสเตรเลียครับ มันดูมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ภาษาแตกต่างครับ
อยากไปยุโรปค่ะ เพราะว่าทวีปยุโรปเนี่ยสบายแล้วก็ใช้ภาษาที่น่าสนใจอะค่ะ
ไปอเมริกาครับผม มันเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ครับผม แล้วก็เศรษฐกิจดี
ไปทุนค่ะ
อยากไปเองมากกว่าครับ ก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสระมากกว่าไปกับทุนหรือว่ามีคนดูแลอยู่ครับ
ไปทุนค่ะ
ไปทุนดีกว่าครับ ได้เสียค่าใช้จ่ายไม่เยอะ
ครับ
ก็ทุนน่าจะดีกว่าไม่เสียตังค์น่าจะคุ้มครับกับประสบการณ์ที่ได้ เพราะว่าถ้าไปแล้วก็มีหลายอย่างที่ได้กลับมาครับผม
ผมคิดว่าคุ้มแน่นอนครับผม เพราะว่าถ้าไม่คุ้มผมจะไปทำไมล่ะครับ
น่าจะคุ้มนะ
คุ้มครับผมว่าจะได้ภาษามา
คุ้มครับศึกษาต่างประเทศ ก็จะได้อะไร
คิดว่าคุ้มค่ะ
ก็คิดว่าคุ้มครับ
ก็จะแตกต่างทั้งเรื่องการเรียนวัฒนธรรม หรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ มันจะสอนให้เราได้อะไรหลายอย่างจากการไปที่โน่น
นะคะ
แตกต่างยังไง สภาพภูมิอากาศ วัฒนธรรม ภาษา อาชีพ อิสระเสรี
ได้ประสบการณ์ได้เพื่อนใหม่ๆ เพื่อนชาวต่างชาติครับ
พวกภาษาวัฒนธรรม การใช้ชีวิต หรืออะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกับไทย เราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ มากขึ้นค่ะ
สำหรับประเทศที่ฉันอยากไปนะคะ ประเทศเขามีการศึกษาที่อยู่อันดับต้นๆของเอเชีย
อยากไปประเทศอะไรคะ
อยากไปประเทศสิงคโปร์ค่ะ เขามีการจัดระเบียบระบบการศึกษาค่อนข้างดีกว่าประเทศไทย ไม่เรียนหนักจนเกินไป แล้วก็เด็กมีเวลาทำกิจกรรม ไม่ได้เรียนแต่พิเศษอะค่ะ